การกราบเบื้องต้น กราบที่หนึ่งถึงพระพุทธเจ้า ระลึกถึงคุณของพระองค์ จะระลึกโดย พระคุณโดยรวบรัด หรือพระคุณ เมตตาคุณกรุณาคุณวิสุทธิคุณ ก็แล้วแต่ เมตตาคุณก็ดี ไอ้ปัญญาคุณวิสุทธิคุณก็ดี สามอย่างนี้นะ ไม่ทราบว่าอะไรเป็นต้นเป็นปลาย มันนั่งอยู่ในพระทัยของพระองค์สมบูรณ์บริบูรณ์หมด ทั้งสามประการ จะเอาอะไรเป็นต้นก็ได้ ทำกลางที่สุดอะไรได้หมด การกราบถึงคุณพระพุทธเจ้า ระลึกเอาพระคุณกว้างขวาง เช่นพิสดารอิติปิโสสุปฏิปันโนอิติปิโสภควาหังสมาสัมพุทโธเป็นต้น เราระลึกถึงคุณโดยลำดับ หรือหากว่า เราตั้งจิตจดจ่อง เฉพาะคุณพระพุทธเจ้าแล้ว เราลึกกับคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ เพราะว่าท่านเป็นผู้วิเศษอย่างนี้ เอารูปเป็นอารมณ์ รูปนั้น เป็นรูปเทียมพระพุทธเจ้า ท่านเป็นผู้ดีวิเศษอย่างนี้อย่างนี้ รูปร่างลักษณะอย่างนี้อย่างนี้ เรากราบลงไป ถึงแล้วซึ่งพระพุทธเจ้า จิตใจและใจเราเบิกบานผ่องใสจิตใจเรารวมเป็นสมาธิภาวนา จิตใจของเราเป็นเอกคตาจิตนิ่งแน่วในอารมณ์เดียว นั่นก็ถึงพระพุทธเจ้าเท่านั้นสิ ถึงพระธรรมเหมือนกัน พระธรรมคำสอนที่พระองค์สอนพวกเรา ให้รู้จักดีให้รู้จักชั่วละบาปทำบำเพ็ญบุญ นึกถึงคุณพระธรรม แน่วแน่จิตตั้งมั่น มีอารมณ์เดียว ไม่คิดนึกสงสัยไปมาหน้าหลัง เฉพาะตั้งอยู่ในอารมณ์เดียว มันก็ถึงคุณพระธรรม พระธรรมนั้น เป็นของสูงสุด แนะนำคำสอนตักเตือนเราให้ได้ละความชั่วทำดี ละชั่วทำดี ถ้าไม่ใช่พระธรรมตักเตือนสั่งสอนเราก็ ละชั่วทำดีไม่ได้ เราเป็นผู้เป็นคนมาป่านนี้ เมื่อพระธรรมพร่ำสอน จึงได้เป็นคน พระพุทธเจ้า ก็เคารพพระธรรม สัทธัมโมครุกาตโพ ธรรมเป็นของสูงสุด พระพุทธเจ้าก็เคารพพระธรรมเหมือนกัน พระพุทธเจ้าพิจารณาดูแล้วอ่ะคนในโลกนั้น คนเราเกิดมาในโลกถ้าไม่มีความเคารพไม่มีที่เคารพนับถือไม่สบาย อยู่มาเป็นสุข พระองค์พิจารณาเห็นอย่างนี้ พิจารณาเราจะเคารพใครเนาะ เคารพพระอินทร์พรหมเคารพไหนก่อน พระองค์สูงกว่าหมด คิดถึงพระธรรม นามพระองค์มาเป็นพระพุทธเจ้า พระธรรมอย่างนี้แหละสูงสุดกว่า จึงได้เคารพพระธรรม เรา เคารพพระธรรมคำสอนนั้นที่แนะนำคำสอนเรานั้นนะ ให้ดีให้ดีให้ดีเป็นผู้เป็นคนมาได้ ก็โดยพระธรรมแท้ๆ พระธรรมยังพร่ำสอนกระทั่งถึงผู้ภาวนา จิตใจแน่วแน่เป็น มีสกตาจิตเอกตารมณ์แล้วพร่ำสอน เป็นภาพนิมิตสอนก็มีเป็นเสียงสอนขึ้นมาก็มี สอนให้เรา รู้จักดีจักชั่วรู้จักผิดจักถูก ศาสนาพระเจ้า เขาสอนพระเจ้ามาสอน ศาสนาพระโคดมเรา พระเจ้านิพพานแล้ว สาวกทั้งหลายท่านก็นิพพานแล้ว ถึงแม้เป็นรูปพระสาวกก็ดีรูปพระเจ้าพระพุทธเจ้ามาสอนก็ดี อันนั้นเป็นแต่นิมิตเป็นภาพนิมิต แท้จริงเอาธรรมะนั่นนะ ที่คำสอนของท่านมาสอนเรานั่นนะ เป็นของประเสริฐสูงสุด เป็นของจริงของจัง นั่นเรียกว่าพระธรรมสอน เมื่อไปถือพระพุทธเจ้ามาสอนเป็นภาพพระพุทธเจ้าก็อย่าไปถือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านว่าคนไม่เห็นธรรมคนนั้นเห็นเรา ก็เลยเป็นภาพพระพุทธเจ้ามาเฉยๆนี่แหละ แท้ที่จริงพระองค์นิพพานแล้ว พระสาวกก็นิพพานแล้ว จะมาห่วงอะไร ตัวของเราอยู่นี้ เรานี่ดี มันประกอบด้วยกิเลสบาปธรรม พัวพันอยู่ในโลกอันนี้ พระธรรมยัง เป็นดูเมตตา เข้ามาสอน ผู้ที่ถึงธรรมแล้วยังค่อยมาสอนผู้ไม่ถึงธรรมก็ไม่มาสอน พระธรรมเป็นของสูงอย่างนี้ พระสงฆ์สาวก ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรง ปฏิบัติเป็นไปเพื่อพ้นจากทุกข์ ความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นแหละ เป็นเหตุนำ ให้ท่านถึงซึ่ง ธรรมะ พระสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงเนี่ย มาสอนพวกเรา ถ้าไม่ใช่พระสงฆ์นั้นมาสอนก็ไม่มีใครสอนไม่มีใครสืบศาสนา สืบศาสนามากระทั่งทุกวันเดี๋ยวนี้ได้สองพันกว่าปี ก็ล้วนแล้วแต่พระสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติคง ปฏิบัติเพื่อพ้นจากทุกข์นั่นแหละมาสอนพวกเรา แล้วคราวนี้ เราคิดถึงคุณของท่าน เราตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็สอนคนอื่นต่อไปอีก ก็เป็นเรื่องสืบต่อพุทธศาสนาไปยืนนาน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทั้งสามอย่างนี้นะ เป็นของเกี่ยวเนื่องกัน พระพุทธเจ้า ถ้าไม่มีพระธรรมมาสอนก็ไม่เป็นพระพุทธเจ้าได้ พระสงฆ์สาวกคันถ้าไม่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างพระพุทธเจ้าปฏิบัติถูกต้อง ก็ไม่เป็นพระสงฆ์สาวกได้ ปฏิบัติก็คือปฏิบัติธรรม ธรรมยังเป็นของกลางและสูงกว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่ได้แยกกันออก ที่แยกออกไปนะเป็นส่วนหนึ่งต่างหาก เป็นสมมติบัญญัติต่างหาก พระพุทธเจ้าก็รู้พระธรรมนั่นแหละจึงเป็นพระพุทธเจ้า พระสงฆ์ก็เห็นพระธรรมนั่นแหละจึงเป็นพระพุทธเจ้า เป็นอันเดียวกัน ถ้าพูดเป็นส่วนเป็นส่วนก็แยกกันออกเป็นสาม นั่นเรียกว่าพุทธธรรมพระสงฆ์ คราวนี้เรากราบ กราบครั้งหนึ่ง เราระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นส่วนนี้ก่อนแยกเป็นส่วนนี้ก่อน กราบสองครั้งที่สองระลึกถึงคุณพระธรรม ครั้งที่สามระลึกถึงคุณพระสงฆ์ สามอย่างค่อยมั่นคง เพราะกายของเรา เพราะวาจาของเรา เป็นสิ่งที่ส่อแสดงให้เห็น ให้คนอื่นเห็นได้ ว่าเรามั่นคงเรากราบไหว้พระพุทธธรรมพระสงฆ์มั่นคงดี แต่คนโดยส่วนมาก กราบลง หัวกราบลงแล้วมือ ลงถึงพื้นแล้วหัวก็กราบลงแล้ว แต่ตามองไปโน่นไปอื่น นกเล็กนกเล็กไปโน่น บางทีปากพูดอยู่ กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปากพูดพำพำพำ ไม่หยุดไม่หย่อน มันจะถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ยังไง เลยกลายเป็นของเล่น พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้กลายเป็นเครื่องเล่นไป ไม่ใช่เอามาเล่น พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราถือไม่ใช่ถือเล่น ถือเอากันจริงๆอย่างจัง ให้เขาทั้งจิตถึงใจ จนให้เห็นคุณค่าประโยชน์ ถือให้เห็นคุณค่าประโยชน์ของการถือนั้น จึงจะเป็นประโยชน์แก่ตัวของเรา ศาสนาอิสลาม เขาไหว้วันหนึ่งต่อสามครั้งสี่ครั้ง เขาไหว้พระเจ้า ให้พระเจ้าช่วยเหลือ ทำอะไรให้พระเจ้าช่วยเหลือหมด ทำดีก็พระเจ้าช่วยเหลือทำชั่วพระเจ้าช่วยเหลือ เขาว่า เอาพระเจ้าเป็นที่พึ่งแต่เขาทำดี เขาทำดีมากเท่าไรพระเจ้าก็ช่วยมากเท่านั้น ที่จริงตัวเรานะทำ เขาพูดเฉยๆนะเขาพูดนอก ให้พระเจ้ามาช่วย มันเราทำดีด้วยตนเองนั้น มันจะไม่ดีกว่าหรือ ทำดีพระเจ้าก็มาช่วยทำชั่วพระเจ้าก็มาช่วย เมื่อเราทำด้วยตนเอง มันดีกว่านั้นนะครัวครั้ง ศาสนาพระเจ้าเราทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว มันเลยขี้เกียจทำพระเจ้าไม่ช่วย นี่ยังถือศาสนาไม่ถึงแก่น ถือศาสนาไม่ได้คุณประโยชน์ ถือศาสนา นอกจากไม่ได้คุณประโยชน์กลับให้โทษไปอีก ถือศาสนา เอาเป็นเครื่องอ้าง อะไรได้ทั้งหมดก็เป็นศาสนาทั้งหมด เรามาบวชมาเรียนมาอยู่ในศาสนา เราเอาศาสนาเป็นที่พึ่ง อย่างที่ว่ามาแล้ว พึ่งเข้าถึงจิตถึงใจจริงๆจิตใจแน่วแน่ถึง ธรรมะจริงๆจังๆมันจะเป็นคุณประโยชน์ ถ้าหากว่า ไม่เอาจริงเอาจัง สักแต่ว่า คนสมัยนี้เขาเรียกว่า คนบวชมา เอาเปรียบเขา เอาเปรียบชาวบ้าน คนในวัดเอาเปรียบชาวบ้าน มันก็สมจริงความเขาว่า ชาวบ้านชาวเมืองเขามีอะไรทำบุญทำทาน เขามีอะไรที่หามาทำบุญทำทาน ไม่ว่าเงินว่าทองและเข้าของสิ่งใดทั้งปวงหมด แต่ว่า พระเจ้าพระสงฆ์เป็นคนสะสม คนบวชในศาสนาเป็นขาวเป็นชีเป็นสะสมออก ผู้บวชเรียกว่าผู้สละ ผู้บวชเลยกลายเป็นคนสะสม เขายอมสละเราเป็นคนสะสมยิ่งร้ายกว่าชาวบ้านจะอีก จึงว่าเป็นภัย เป็นโทษเป็นภัยแก่พุทธศาสนา คนชนิดนั้นเรียกว่า ทำดีไม่ขึ้นเพราะไม่มีการทำดี เรียกว่าทำดีทำดีแต่ เป็นแต่เพศเขาเป็นแต่เพศพระเจ้าพระสงฆ์สามเณรไม่เฉย แต่ไม่ทำดีเรียกว่าทำดีไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นแหละ เบื้องต้นการไหว้คือถึงพระรัตนตรัย ยังค่อยไหว้ให้ถูกต้อง ให้ทราบซึ่งเขาถึงใจจริงๆพระคุณทั้งหลายมาตั้งอยู่กับใจของตน ไม่ได้แยกแยกออกไปจากใจ พระคุณทั้งหลายมาตั้งอยู่กับใจ แน่วแน่อยู่ มันจิตที่มันปลีกไปทางอื่นนั่น ไม่ใช่คุณพระธรรมพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ คุณพุทธธรรมคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ให้แน่วแน่อยู่ในที่นั้น มันสิ่งที่ใช้ สาระประโยชน์ไม่ได้แล้วนะ ต้องไว้ในใจของตน ไปเอาของภายนอก มาไว้ในใจ ทั้งหลายเอาพระพุทธธรรมพระสงฆ์มาไว้ในใจ ไม่ไปเอาการงานคุณมาไว้ในใจ เอาธุระหน้าที่ของชาวบ้านมาไว้ในใจ คิดถึงบ้านถึงเมืองคิดถึงเรื่อง ภายนอกมาไว้ในใจ เอาเราเนาะเป็นสรณะ ทั้งหลายเขาพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้วไปเอาของนอกเป็นสรณะมาเป็นที่พึ่ง อันนั้นเรียกว่าผิดความหมายและความประสงค์ บวชมาในศาสนาซึ่งเป็นคนตั้งมั่น เป็นครัวตัวอย่างของ ชาวบ้าน เราตั้งมั่นอยู่ใน พุทธธรรมพระสงฆ์เหล่านี้ เป็นชนะที่พึ่งเป็นตัวอย่างของเขา ถ้าชาวบ้านฆราวาส สามารถจะทำได้อย่างนั้น ก็เป็นของดีเลิศประเสริฐกว่าพระเจ้าพระสงฆ์พระอีก ใครว่ามีการยุ่งยากลำบากหลายอย่าง มีภาระหลายอย่าง เมื่อพ้นจากภาระนั้นหรืออยากพ้นจากภาระนั้น ตั้งใจถือพุทธธรรมพระธรรมพระสงฆ์ ตั้งใจเคารพนับถือจริงๆจัง ก็เลยถึงคุณพระรัตนตรัย ในตัว เลยดีกว่าพระเจ้าพระสงฆ์ สู่สามเณรทั้งหมด เหตุนั้นท่านยังพูดไว้ว่า อริยสงฆ์สาวกไม่ใช่มีแต่พระ อุบาสกอุบาสิกาก็มีเหมือนกัน เอาละศาสนาแล้วนี้ ตั้งใจทำความสงบ จะสงบโดยวิธีใดก็เอา คือ สงบโดยวิธีพุทโธบริกรรมพุทโธก็เอาหรืออานาปานสติก็เอา หรือแม้แต่ โอมะโอมะภาษา มหายานเขาเรียกว่าโอมะ พิจารณาโอมะมันก็ลงเลยเหมือนกัน นั่นเรียกว่า ภาวนากรรมฐาน ถ้าหากไม่ลงแล้ว อะไรทั้งหมดมันก็ไม่ลงเหมือนกัน จะภาวนาอะไรก็เอาเถอะ แต่สมัยครั้งก่อน ครั้งพุทธกาล พระไปภาวนาอยู่ริมสระน้ำ เห็นนกยางกินปลา เข้ามาเป็นอารมณ์ ก็เลยสงบลงไปได้ คิดโดยที่ว่านกยางกินปลามันสงบได้ยังไง ดูพิจารณาจะได้ยังไงจังไดสงบ นางพระจาจารา ไอ้นางปตาจารา เขาแสงเทียนเป็นอารมณ์ พิจารณาแสงเทียน มันวับเอาวับ ตั้งขึ้นแล้วก็ มันย้อนยับยับยับลงมา มันก็กงแนวลงไปอีกมันย้อนยับยับกลับลงมา มันจะดับนี่มันได้ไม่ดับแล้วก็กงไปอีก มันอยู่อย่างนั้น ถ้าเอาแสงเทียนเป็นอารมณ์ ท่านก็ลงกรรมฐานได้ ลองคิดดูสิมันแสงเทียนนะ มันมีอะไรเป็นเครื่องอยู่ มันเงียบขายของท่านต่างหาก มันย้อนยับยับเจ้ายับมันดับมันจะดับลงมาแล้ว เรียกว่ามันจะดับ แล้วมันก็กงแนวมันไปอีก เรียกว่ามันเกิดมันก็เกิดดับเกิดดับนั่นเอง มันเงียบขายของท่านจะเป็นยังไงก็ไม่ทราบแต่เราพิจารณาว่า เงียบขายหนึ่งของท่านให้มี พิจารณาถ้ามีเงียบขายภายในแล้ว มันไม่ลงเด็ดขาด เราภาวนาได้เพียงสักแต่ว่า พอให้แล้วมือแล้ววันพอให้แล้วการเวลาไป ไม่มีเงียบขายพิจารณาให้มันลงได้ ก็ใช้ไม่ได้อะที่อย่างนั้น เหตุนั้นจึงว่า เอาเถอะจะเอาอะไรก็เอาเถอะ ถ้าลงได้แล้วก็ใช้ได้ทั้งนั้น การที่จะถึงธรรมะมันต้องถึง ความสงบซะก่อน พอสงบความสงบเป็นต้นเหตุของธรรมะ ถ้าได้ธรรมะ ถ้าไม่ได้ความสงบธรรมะก็ไม่เกิด ยุ่งอย่างนี้ ส่งนั้นส่งนี้ มันก็ได้แต่เพียงแค่ส่งมันนะ ไม่ใช่ธรรมะ ธรรมะคำสอนของพระเจ้าเป็นความสงบ ธรรมะของพระเจ้าเป็นสันติ เข้าถึงความสงบ เอาจงพากันทำ ตั้งจิตกำหนดพิจารณา อารมณ์ต่างๆที่อธิบายให้ฟังแล้ว เช่นอานาปานสติ หรือมรณาสติ มรณาสตินี่เป็น ที่ตั้งของกรรมฐาน อย่างดีที่สุด อะไรทั้งหมดถ้ามันลงมรณาสติแล้ว มันก็หมดเรื่อง คือความตาย มันจะมีอะไรเหลือมนุษย์ของเรา มันตายแล้วก็หมดเรื่องหมดราวไป มีคิดนึก อะไรอาวรณ์สิ่งโน้นสิ่งนี้มันก็ไม่ได้ อะไรอาวรณ์มันก็ไม่ไม่ไม่ใช่ของเรา ตัวของเราจะต้อง ละทิ้งไปเป็นธรรมดา จึงว่ามรณาสติเป็นของสำคัญ ลงถึงที่สุด ถ้าจิต วางอย่างนั้นแล้วอย่างของภายนอกนั้นมรณาสติมันวางหมด มันเหลือแต่จิตอันเดียว มันก็เป็นสมาธิเป็นไงที่ มันไม่วาง มันจะละไอ้มันจะยึดจะถืออะไร มันไม่เป็นของเราทั้งหมดเลย เราเห็นดีๆอยู่เห็นชัดๆอยู่นี่แหละ มีเงินมีทองเข้าของสมบัติ มาตรฐาน ถึงว่ามีลูกหลานในในบ้านในเรือนแต่บ้านเป็นเรือนก็ตาม เราจะต้องทิ้งเขา ถึงเราก็ทิ้งเขาไปแล้วเขาจะอะไรกับเรามันก็ไม่ได้เหมือนกันมันก็ต้องตายเหมือนกันตายแล้วก็ทิ้งเขาเหมือนกันเขาก็ทิ้งเราเหมือนกัน อันนี้เป็นถึงที่สุดของกรรมฐาน ถ้าหากว่าไปกังวลเกี่ยวข้องอะไรก็เอาเถอะ ภาวนาไม่ลง อะไรอะไรทั้งหมด กรรมฐานอะไรทั้งหมดไปเกี่ยวข้องผูกพันนะไม่เป็นหรอกภาวนา ภาวนาคือต้องการให้ลดละลิบทิ้ง สิ่งทั้งปวงหมด อารมณ์ทั้งปวงหมดให้มันน้อยลงไปถอยลงไป ให้มันยังเหลืออันเดียว เราเรียนมามากมาย ศึกษาฟังมามากก็มาก ก็เพื่อให้มันขัดเกลาให้มัน ให้มันลงอันเดียวนั่นเอง มันลงอันหนึ่งอันเดียวแล้ว ให้รักษานั้นให้ไว้ให้ได้ มันจะเห็นออกจากกันละสิ่งทั้งหลายทั้งหมดมันจะออกจากจากอันเดียวนั่นเอง เราไปมัวเมาแต่คิดนึกสงสัยอันโน้นอันนี้อะไรต่างๆมันจะเป็นกรรมฐานอันนี้จะถูกอันนี้จะ ผิดอันนั้นจะ ชอบกับนิสัยของเราอันนี้ไม่ชอบอะไรต่างๆไม่ได้วุ่นใหญ่โต ขอให้เรียนขอให้สอนกรรมฐานให้น้อยบางคนมา ให้ถูกกับจริตให้ฉันหน่อยให้ถูกจริตของผมหน่อยอะไรต่างๆนั่นเดียวกันนั่น อะไรมันจะถูก คันท่ามันไม่ละไม่ถูกทั้งนั้น ไม่ทิ้งไม่ถอนไม่ถูกทั้งหมด มันมากพอแล้วคนเรา ความคิดความนึกความสงสัยมันมากมายหรือว่าจะพนักงาน จึงว่ามัน ของเหล่านั้นมันหุ้มห่อ ปกปิดอยู่ทุก วิธีทาง ของที่จะสละของที่ควรทิ้ง สิ่งนั้นเราหามา เราทิ้งเวลานี้ได้ชื่อว่าจาคะในเวลานี้ ถอนเวลานี้จาคะในเวลาจาคะในที่นี้ ไม่ใช่หมายถึงวัตถุ จาคะคือสละนั่นเอง พระองค์เทศนาจาโคปฏินิสโกมุตติยนาโย จาคะสละคืนของเก่าคือจิตใจเป็นยังไง มันกังวลเกี่ยวข้องในสิ่งไหนเอาคืนไปซะ คืนมาหามันซะคืนมาหาของเก่ามันซะ อย่าเป็นตัวของเรา นวจาโคปฏิสโกมุตติอนาลโย มันพ้นนะเดี๋ยวพ้นแล้วก็ไม่มีอะไรอาวรณ์ เอามรณะสติจะเป็นตัวอย่าง เราจะพิจารณาอะไรก็พิจารณาเถอะก็ให้พิจารณาอานาปานสติเป็นตัวอย่าง ในที่นี้พิจารณาอานาปานสติ วันนี้เอาพิจารณาอานาปานสตินะ เอาเป็นอารมณ์ อานาปานสติจะไปเอาแต่อานาปานเฉยนะ ให้คิดถึงว่า ให้คิดถึงว่าตายตั้งแต่เกิดนู้นน่ะ มันละทิ้งไปโดยลำดับลำดับ เกิดมาละเด็กนะเป็นหนุ่มละไป แก่ละไปละไปเฒ่าละไป จนกระทั่งละทิ้งหมดทอดทิ้งมาในพื้นแผ่นดินอันนี้ มันจึง จะหมดเรื่องมันจึงจะถึงความตาย จนจิตมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันถึงอย่างนั้นจริงๆ